สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ taladnatvintage นะครับมา พามาชมนะครับ tanin นะครับ รุ่นนี้ tcr สามสามสี่สี่ อีกแล้วนะครับ รุ่นนี้พักหลังมาบ่อยเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตัวนี้ ก็จาก สมุทรปราการนะครับ แถวบางพลีนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาสองเครื่องนะครับ ก็มีซันซุยตัวหนึ่งแล้วก็ธานินตัวหนึ่งนะครับ ก็อาการเสียนะครับ อาการเสียก็เดี๋ยว ผมเช็คดูแล้วนะครับ ก็ ไฟนะครับ ไฟส่องสะท้อนหน้าปัดเนี่ยขาดหลอดหนึ่งแล้วก็ไฟ วี ยู นะครับ ไฟ วี ยู แล้วก็เท่าที่ดูนะครับ เข็ม วี ยู เนี่ยมันไม่กระดิกนะครับ ส่วนระบบเทปเขาไม่ซ่อมนะครับ แล้วก็ เช็คภาคขยายแล้วภาคขยายยังใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับ เอฟ เอ็ม ไม่ดังนะครับ เดี๋ยวลอง ลองเปิด เอฟ เอ็ม นะครับ อันนี้ เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม เงียบนะครับ เงียบ ไม่มีเสียงซ่าอะไรเลยนะครับ ปิด muting เปิด muting แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียงออกเลยนะครับ นี่เปิด volume เกือบสุดแล้วนะครับ นี่ไม่ดังเลยนะครับ เงียบ ลองดูขยายนะครับ ขยายก็ตอนนี้ผมต่อ อี ยู เอ็กซ์ ไว้อยู่นะครับ มาดู
หัวใจใส่ปองแม่มันยังรองอยากประคองสองแก้
ครับ ก็ภาคขยายยังใช้ได้นะครับ ใช้ได้ภาคขยายอย่างเดียวนะครับ แต่ว่า volume เสียด้วยนะครับ volume ปิดสุดแล้ว ยังได้ยินเสียงเพลงอยู่นะครับ ตัวนี้ผมต่อกับเครื่องเล่นซีดีนะครับ แล้วก็ มาทดสอบกับตัวธานินตัวนี้นะครับ ทดสอบ ภาคขยายมันนะครับ ก็สรุปว่าภาควิทยุนะครับ ตรวจสอบภาควิทยุแล้วก็ volume นะครับ เช็ค volume เปลี่ยนหลอดไฟเช็คเข็ม วี ยู นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังไอ้ไม่ใช่ด้านหลังด้านในนะครับ ในเครื่องพาท่านผู้ชมมาดูภายในนะครับของเครื่อง tcr สามสามสี่สี่ ของตัวนี้นะครับ อันนี้สภาพภายในนะครับ ก็มีรอยซ่อมมีอะไรมานะครับ ดูหลายจุดนะครับ มีรอยซ่อมมานะครับ ครับสภาพก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อะไรยังอยู่แต่มีรื้อซ่อมมานะครับสายฟงสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไล่เช็คดูก่อนนะครับ เบื้องต้นก็ต้องเช็คระบบ เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม ภาค เอฟ เอ็ม นะครับเพราะไม่มีเสียงเลย ครับท่านผู้ชมมาดูด้านใต้เครื่องนะครับของตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูกันนะครับ ที ซี อาร์ สามสามสี่สี่ นะครับด้านใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ปรากฏว่าผมก็จะทำการเปลี่ยนวอลลุ่มนะครับแล้วก็ เห็นสายเขาระยงระยางไว้แบบนี้นะครับผมยังงงๆอยู่เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไล่ไล่ต่อใหม่อันนี้ มีทำมาก่อนนะครับเนี่ย ดู อ่าไม่เรียบร้อยนะครับก็ต่อสายมานะครับ เดี๋ยวผมต้องไล่ไล่ ไล่ต่อใหม่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เขาซ่อมมาไว้แบบนี้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ tanin นะครับ ก็ TCR สามสามสี่สี่ นะครับตัวนี้ ก็รู้สึกหลังๆมารุ่นนี้จะมาบ่อยนะครับ ก็ เอกลักษณ์เขาจะมีเข็ม วี ยู นะครับนี่ วี ยู นะ วี ยู กระดิกกระดิกเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับจากลูกค้าจากบางพลีนะครับบางพลีสมุทรปราการนะครับ ก็เขาส่งมาสองเครื่องนะครับอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยก็ของเขาด้วยนะครับที่ว่าเป็นซันซุย เอ ยู หกหกหกต่อหกนั่นแหละนะครับแล้วก็ ธานินด้วยนะครับคือเขาเอามาสองเครื่องนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเครื่องที่แล้วก็เครื่องซันซุยก็เสร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้ธานินก็ทำเสร็จแล้วนะครับผมซ่อม ตัวซันซุยให้เขาก่อนนะครับ ก็หลักๆที่ทำนะครับก็มีหลายอย่างนะครับ เอฟ เอ็ม มาตามที่รีวิวให้ดูนะครับก็ เอฟ เอ็ม ไม่ดังเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ตรวจเช็คซ่อม เอฟ เอ็ม ดังเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอ เอ็ม ด้วยนะครับตอนนี้ ตรวจเช็ค เอ เอ็ม ให้ไปด้วยเลยนะครับ ก็มีหลักๆนะครับเข็มเข็มมันไม่ทำงานนะครับตอนแรกนะครับเข็ม วี ยู เนี่ยนะ ที่มันกระดิกกระดิกเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับที่มันกระดิกกระดิกเนี่ยมันไม่ทำงานตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ไฟนะครับไฟ รุ่นนี้มันจะเป็นไฟสะท้อนนะครับของแท้เดิมเขา เขาจะเป็นไฟสะท้อนเนี่ยมันมันอยู่ตรงตรงหน้าปัดเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ กลางคืนมันจะถึงจะเห็นชัดนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็มี ไฟนะครับเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยนะครับ ไฟส่อง วี ยู เนี่ยนะครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับกลางวันมองไม่ค่อยชัดแต่จริงๆสว่างแล้วนะครับเนี่ย อันนี้หลอดไฟติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองปิดดูนะ อ่าเนี่ยแบบนี้นะครับ อ่าอันเนี้ยหลอดไฟติดแล้วนะครับ นอกนั้นก็ มี มี volume นะครับ volume คือ อ่า เขาให้ช่างที่ไหนทำไม่รู้นะครับเขาก็ ต่อเป็นพวงอย่างนี้นะครับตามที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ volume มันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย จริงๆแล้ว สายเดิมเขาอะนะครับ มันก็สามารถที่จะต่อได้นะครับแต่ว่าผมก็เห็นว่า ช่างที่เขาซ่อมมานะครับ เขาตอบ ต่อพ่วงเข้ามาอีกทำให้มัน ดูแล้วมันรกไปเลยนะครับมันเป็นขยะไปเลยเนี่ยนะครับผมก็เลย แก้ไขนะครับเอาสายเดิมของเขานะครับมาต่อเพราะว่าสายเดิมเขา มีอยู่แล้วก็ ระยะมันพอดีอยู่นะครับไม่ต้องต่อสายแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับเขาพ่วงมาเลยนะครับแล้วก็มี balance ด้วยนะครับมี balance เสียด้วยก็ balance เขา นี่ไม่ใช่ balance น่าจะเป็นตัวตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย ตัว วี ยู เนี่ยไอ้ volume วี ยู เนี่ยเสียตัวหนึ่งตัวเนี้ยเขาต่อมานะครับ อันเนี้ย ใช่ครับก็มี volume ตัวนี้นะครับแล้วก็ไอ้ วี ยู ตัวนี้นะครับ ส่วน balance ก็เปลี่ยนให้นะครับ balance เปลี่ยนให้แต่ว่า ดีที่เขาไม่ได้ต่อสายออกมาแบบ รกรุงรังมานะครับ volume ที่เปลี่ยนก็มี balance ตัวหนึ่งนะครับ volume ตัวหนึ่งแล้วก็ volume ปรับ วี ยู นะครับที่มันเสียนะครับ หน้ากากก็ทำความสะอาดให้นะครับก็ตอนนี้ก็ดูใหม่เลยนะครับใหม่ๆเลย แล้วก็ ตรวจเช็คซ่อมวิทยุ อ่าเรียบร้อยแล้วก็พักขยายตรวจเช็คแล้วนะครับ อ่า ก็ปรับตั้งสถานีนะครับเพราะว่าของเดิมมันไม่ตรงไม่ตรงตัวเลขนะครับ นอกนั้นก็มี อ่าเพิ่ม ลูกค้าให้ติดบลูทูธนะครับบลูทูธตรงนู้นนะครับ เพิ่มติดบลูทูธไปด้วยนะครับของตัวนี้ ก็หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว ผมจะปิดฝานะครับแล้วก็เดี๋ยวมา เปิดให้ดูนะครับการใช้งานนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็มาทดลองฟังกันเลยนะครับหลังจากซ่อมแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ท่านผู้ชมก็ดูเข็ม วี ยู นะครับตอนนี้มันก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ
ปฏิบัติการทางการข่าวและรวมถึงนโยบายเกี่ยวกับการข่าวด้วยเป็นในตัว เพราะฉะนั้นสองหน่วยงานนี้ทำเรื่องแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานข้ามชาติอยู่แล้ว ท่านไปเสนอให้เขาจัดทำงบประมาณขึ้นมา เรื่องเกี่ยวกับการจัดทำระบบต่างๆ มันถูก จะได้เหรอ
เอ่อตัวที่เรา
ตรงๆเป็นแขนขาให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงทำปฏิบัติการบางอย่าง
ที่ดีขึ้น Innovation for Better Life and Better Life และ
นี้เนี่ยเรามีชุดปฐมพยาบาลแจกเลยนะพี่จุ๋มบอกนะทีมงานเราบอกว่ามีชุดปฐมพยาบาลสำหรับผู้ป่วยติดเตียง
นะครับ การดื่มน้ำ
เงินที่จ่ายไปไม่ได้สูญเปล่านะครับก็ครอบ
เอาแบบไม่ได้รับประทานน้
ำไม่ปวดแล้วเนาะ
ประการนโยบายการเงินคุณศักภพพัญญานุกูลครับออกมา
แห่งปัญหาคุณสมบัติ ดังนั้นเมื่อคุณมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติของการดำรงตำแหน่ง
มันคืออะไรยูนิคอร์นคือสตาร์ทอัพที่ได้รับการประเมินมูลค่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไม่เอาอันนี้ไม่เอาเอาไปเลย เราจะไปหานอน
ใส่นุ่งสั้นครับสุนารีราชสีมา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
อยากรู้ว่าเธอ
แต่ลอง
ครับมีบัตรประชาชน ต่างกันใช่ไหม อันนี้ก็ลองนึก
ผู้ชนะข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเนาะ
อ่าไม่มีไม่มีค่ะ
เก็บความรักไว้บูชา ปรารถนามา
ครูบาอาจารย์
ชื่อจริงเด็กหญิงบัวศรี ชื่อเล่นเขา
ก็เป็นภาระอันหนักภาราหาเวปัญจขันธา
โอ้ยเจ้าลอยสูงเด่น ใครใครเขา
เกิดเสียงวิจารณ์ตามมาอีกค่ะว่า รัฐบาลกับกองทัพได้คุยกันหรือเปล่าประชาชนบางส่วน พร้อมช่วยเหลือก็ตำหนิรัฐบาลมาอีกอะค่ะ
ไว้อยู่เคียงข้างใจ
เวนะครับจาก Chappell Roan เพลงนี้เพราะมากๆเลยนะใครไม่ได้ฟังอยากให้ลองฟังไปด้วยกันนะส่วนใครที่ฟัง รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบฟังแบบ
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ผล การซ่อมนะครับหลังการซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็จะใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ tanin tcr สามสามสี่สี่ นะครับของลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับสมุทรปราการนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ